ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่าย
โอ้นี่อัดคลิปมาตั้งแต่เมื่อกี้ลืมเปิด หูฟังเนี่ยเสียบหูฟังไว้ลืมเปิด ไม่รู้ไอ้ที่พูดมานี่ได้ยินหรือเปล่า อ้าวเฮ้ย คืออะไรอ่ะ แล้วทำไมตัวผมไม่โหลดอ่ะ อ้าว เชี่ยอะไรเนี่ย ตอนนี้อัดคลิปอยู่มันได้ยินเสียงป่าวะ อ้าว อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อ้าว เอาอะไรวะเนี่ย อะไร ทุกคนค้างเหรอ แล้วของคนอื่นเป็นไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมว่าผมต้องปิดจอแล้วเปิดใหม่ว่ะ อ้าว คืออะไรจอดำ อ้าวเชี่ยหนักกว่าเดิมเลย อะไรเนี่ย คืออะไร อ้าว อะไรอ่ะ เชี่ยอะไรเนี่ย เอาทุกคนจอดำแล้วเป็นเหี้ยอะไรกูเล่นไม่ได้เนี่ย เอาแล้วไม่ใช่อยู่ๆกูโดนแบนเนี่ยกูต้องสไลด์ออกแล้วเนี่ย กูต้องเข้าใหม่เลย อ้าว เดี๋ยวดูนะผมก็โดนรายงานอีกแล้ว ครั้งที่แล้วผมก็โดนแบนทั้งๆที่แบบ กูผิดอะไร อ้าวเนี่ย แล้วคนอื่นก็แบบ ไปกันหมดแล้วแล้วกูเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ตายแล้วมั้งเนี่ย ตาย3ตัวเฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยกูโดนแบนแล้วมั้ง เอาใช่ละค่าหนึ่ง มันออกของอะไรให้กูเนี่ย โอ้โหทุเรศว่ะทุกคน มาแก้มือได้แล้ว เอ้า ช่วยเพื่อนขอโทษขอโทษขอโทษจริงนะ ยังดีว่าอัดคลิปไว้กูตาย โอ้โห
เคลียร์เลนก่อน
โทษเพื่อนร่วมทีมก่อนเลยจริงๆนะโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วเงินกู ปาร์ตมันหลุดขนาดนี้เงินกูยังหนึ่งอยู่เฮ้ย เฮ้ยต้องแก้มือจัดๆเลยว่ะจังหวะเนี้ย เฮ้ยมันอะไรขนาดนั้นวะนะอากุลาดบาฟ้าให้ละ จะสองตัวล้ำล้ำเออฮายาสวย เฮ้ยไม่สวยแล้วว่ะ มันบุกป่าเราอะไรขนาดนั้นวะนะโอ้โหเพื่อนตาย ไม่ได้หรอไปกันไม่ได้แล้วทุกคน เกิดอะไรขึ้นมันเป็นที่ระบบเหรอ หรือเป็นที่โทรศัพท์ผม ไม่น่าใช่นะอันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะ เพิ่งใช้ได้แค่2 อาทิตย์นะ RoG Phone 7 มันไม่น่าเป็นนะทุกคนมันอาจจะเป็นที่ มันต้องเป็นที่อะไรสักอย่างไม่น่าใช่โทรศัพท์ผมอะดูเชี่ย โอ้โหนี่พลาดนี่พลาด โอ้พลาดเอง อะไรวะ
ขอโทษด้วย
<laughs> ไม่ใช่ว่าฝั่งนู้นเขาใช้โปรใช้อะไรใช่ไหมไม่น่าใช่นะ อยู่ๆจอผมก็หลุดเฮ้ย
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
ยับ กูเจออะไรแปลกๆแล้ววะเฮ้ย ยับใช่ยับ ยับจริง โอกาจะมาเอ้า แล้วปุ่มผมหายหมดเลย ปุ่มตีคลิปกูไปไหนเนี่ย เล็งคลิปและป้อมอยู่ไหนวะ ใช้ไม่ถนัดเลย มันจะดักอยู่พุ่มเดิมบ่อยมากเลยเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เล่นยากป่าแล้วก็เล่นยากดูมันบุกดิ เฮ้ยปุ่มมาแล้วเว้ยปุ่มมาแล้วเว้ย เพิ่งสังเกตโอ้โหดูดิ เกิดอะไรขึ้นวะ
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
คือตอนนี้อัดคลิปก็จริงแต่ไม่แน่ใจว่าเสียงผมเข้าหรือเปล่า มันเดินมั่นใจกันมากเลยนะไม่เห็นตั้งแต่ต้นเกมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวผมว่าผมต้องไปย้อนคลิปดูแล้วเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ฮะ หรือว่ากูเจอตี้โยกดาววะ อะไรวะ
Your tower has บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เฮ้ย อ้าว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แค่5 นาทีจบเกม แล้วผมโดนแบนปะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะ เชี่ยกูเสียดาวฟรีเนี่ย ตรวจพบการ AFK เฉยเลย อ้าว กูไม่ได้ AFK อะไรวะทุกคน กูเจอเหี้ยอะไรเนี่ย คือเดาได้เลยว่าไม่น่าใช่โทรศัพท์ผมนะ เกิดอะไรขึ้นวะ เดี๋ยวเอาใหม่แล้วกันนะ นี่กูเจอเหี้ยอะไรวะเนี่ย แล้วแม่งขึ้นว่ากู AFK เฉยเลย ออกแล้วเข้าใหม่ คือมันก็มีทางเดียวคือออกแล้วปัดแอปทิ้งแล้วเข้าใหม่มันเหลือแค่ทางเดียวเลย อย่าบอกนะผมจะโดนแบนอีกอะ อะไรอะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวผมจะ มันอุบัติเหตุเนาะ เดี๋ยวไว้อัดใหม่แล้วกัน อันนี้เป็นคลิปฉุกเฉินแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะหยุดคลิปแค่นี้นะ ส่วนคลิป ก่อนอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ ถ้าเกิดผมโดนแบนเนี่ยฝากแชร์จริงๆ ฝากแชร์ให้ GM เห็นเลยว่า อยู่ๆมันก็ดับ มันไม่โหลดให้ ฝากแชร์ทุกคนนะ ฝากหน่อย จะลงทั้งในเพจ ฝากกดติดตามเพจด้วย ผมสร้างมานานแล้วแหละ แต่ไม่เคยลง เพิ่งจะ มาลงคลิปรีว คลิปรีว คลิปเรียวอะไรเดียว อย่างนั้นแหละ พูดผิดพูดถูกแล้วเนี่ย โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะ ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ทั้ง Face โอเค แค่นี้นะ หลังจากคลิป เมื่อกี้เนาะ ที่ว่าเด้งหลุดนะ ผมว่าผมโดนว่ะ เนี่ย การถูกรายงาน บทลงโทษ คือกูโดนเฉยเลย 2 รอบแล้วนะทุกคน เนี่ย คะแนนหายไป7 ครั้งที่แล้วอยู่ๆก็ เน็ตหลุดแต่ครั้งนั้นคือผมเล่นในโทรศัพท์เก่านะ ที่กูกดอัดเสียงแล้วมันได้ยินเสียงกูเปล่าวะ เนี่ยดูโดนแบนเฉยเลย อะไรอ่ะ คือไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่อยู่ๆจอกูก็ไปแล้ว ครั้งที่แล้วที่ผมโดนแบน1 เดือนคือไม่ได้อัดคลิป แล้ว ตอนนั้นคือมันขึ้นว่าเน็ตหลุดแล้วมันก็หมุนๆอยู่ตรงกลางจอนะทีนี้ กับแต่ว่า ตัวละครผมอะมันเดินทะลุแมปไปแล้ว ภาพก็ค้างเรียบร้อยทุกตัวละครยืนอยู่กับที่แต่ว่า เสียงทุกเสียงอะมันยังได้ยินครบอยู่เว้ย แบบว่าเสียงตายเสียงซื้อของอะไรเงี้ยมันครบเลยอารมณ์เหมือนแบบ เราเล่นเกมปกติเลยแต่ตัวผมมันเดินทะลุแมปไปแล้วแล้วมันค้างกว่าจะเข้ามาได้คือ10 นาทีแล้วผมตายไป8 ตัวหรือเปล่าตอนนั้นนะ8 หรือ 9 ตัวนี่แหละ อีกวันหนึ่งมาโดนแบนเลย คือเข้าใจอยู่ว่าเพื่อนจะรายงานอันนี้มัน AFK จริงๆแหละแต่ว่าแบบ มันไม่ใช่ความผิดผมดิ เกิดอะไรขึ้นนะ ใครรู้ช่วยอธิบายทีตอนนี้ผมโดนแบนโดนอะไรอ้าวเชียคุณลบไปแล้ว คืออัดคลิปเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงผมหรือเปล่าอันนี้ก็เพิ่งจะ เข้ามาเพิ่งใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่นะ6 นาที51 7 นาทีจบเกม อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรใครรู้คอมเมนต์บอกผมทีงืดว่ะ ฝากด้วยนะ